การได้ชโลมโลชั่นราคาแพงก่อนนอนจะทำให้นอนหลับอย่างมีความสุข แต่แจ็คไม่ได้สนใจหรอก เขามีปัญหาใหญ่กว่านั้นที่ต้องจัดการ โอ้ยทำไมนอนไม่สบายตัวซะเลยเนี่ย โอ้สมบัติพวกนี้อีกแล้วเหรอ นี่มันคงจะไม่ใช่ที่นอนแล้วล่ะ มันเป็นธนาคารไปซะแล้ว แคนดิส บอกแล้วไงว่าอย่าเอาเงินมาไว้บนเตียง น้อยพูดอย่างกับว่าฉันวางไว้คนเดียวอย่างนั้นแหละ ฉันหาอะไรบนกองเงินพวกนี้ไม่เจอเลยสักอย่าง จะมีใครรู้บ้างไหมว่าการเป็นคนรวยน่ะมันไม่ได้สะดวกสบายไปเสมอไป เอาโอ้ยแล้วก็เจ็บตัวอีกต่างหากโอ้ที่รักครับคุณนอนทับทองนะใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาเบอร์โทรศัพท์ทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงนี่มันไม่ใช่เบอร์โทรแฮะอุ๊บโอ้ยเอาโอ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ยเราจะต้องหาอะไรที่มันเย็นๆมาประคบเอาไว้ก่อนสร้อยเส้นนี้แหละเหมาะเหม็งที่สุด คุณรู้สึกดีขึ้นมาบ้างไหมครับเนี่ยฉันว่ามันก็ยังไม่นะข้าวของฉันจมอยู่ใต้กองเงินทุกๆอย่างเลยมีเงินอยู่ทั่วทุกที่แบบนี้ฉันคงนอนไม่ได้แน่ ทำความสะอาดห้องในตอนกลางคืนเลยอย่างนั้นเหรอถ้าคนรักคุณต้องการคุณก็ต้องทำตามเลยนะแคนดิสก็ได้กำจัดทุกสิ่งทุกอย่างเออว้าวคุณครับเก็บเงินเอาไว้สักหน่อยดีไหมไม่ได้จะไม่มีคำว่าร่ำรวยในห้องนอนอีกต่อไป อ๋อเสร็จสักที ที่นี่เรานอนกันได้หรือยังครับ <laughs> ฉันว่ายังไม่นะ บริการจัดส่งเงินสดมาอีกแล้ว โถโถไม่เอานะโอ้ยถ้าขืนเป็นแบบนี้เราคงไม่ได้นอนแน่ จะมีอะไรดีไปกว่าการใช้เวลายามค่ำคืนไปกับการอ่านหนังสือเล่มโปรดของคุณกันล่ะถึงแม้ว่าในนี้มันจะหนาวเหน็บไปหน่อยก็เหอะ โอ้ยหนาวเด้เครื่องทำความร้อนก็กลายเป็นเครื่องทำความเย็นไปซะแล้วฉันว่าฉันกำลังจะแข็งแล้วล่ะเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึงครับอีวานคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะเสื้อสเวตเชิ้ตอย่างนั้นเหรอคงเป็นวิธีที่ทำให้อุ่นขึ้นได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับรออีกสักประเดี๋ยวนึงเด้ออันนี้ครับใส่เสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวดีกว่าแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะห้องนี้มันหนาวเหน็บเกินไปถ้าเกิดว่าเราเอาเสื้อมาทั้งตู้เลยล่ะแจงแป้งไปเลยค่ะฉันว่าฉันอุ่นขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาใหม่เข้ามาอุ๊บไว้ใส่เสื้อแบบนี้แล้วฉันจะเดินได้ยังไงกันล่ะเนี่ย การมีปาร์ตี้เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปของคนร่ำรวยแต่ปาร์ตี้นั้นก็ทำให้เหนื่อยได้มากๆเหมือนกันและมันก็น่าเบื่อหน่ายอีกด้วยแคนดิสไม่ชอบงานปาร์ตี้แบบนี้ซะเลยจนแจ็คก็เบื่อหน่ายกับการพบปะพูดคุยแล้วก็คำโอ้อวดต่างๆนานาแล้วเหมือนกันที่รักครับเราจะกลับบ้านกันได้หรือยังครับไม่ค่ะมันยังเร็วเกินไปค่ะทุกคนยังสนุกสนานกันอยู่เลยเนี่ยแล้วอาหารก็ยังเต็มโต๊ะอยู่เลยดูสิแหละแม่จะอร่อยเลยแม้แต่อาหารก็ยังไม่ถูกปาก งั้นเรามาลืมๆมันไปเถอะเราไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันมานานมากๆแล้วนะที่รัก เอาแอปเปิลหน่อยไหมครับแค่ได้นอนอาบแดดก็มีความสุขมากนักแล้วแล้วก็เล่นเกมเปลี่ยนบรรยากาศไม่จำเป็นจะต้องไปถึงมาลดีฟเลยด้วยซ้ำ <laughs> มันก็ได้แค่ฝันไปแด่ค่ำคืนแห่งความสุขงั้นเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเหรอเนาะเฮ้นี่พวกเธอจ๋าแคนดิสกับแจ็คเขาเป็นอะไรไปน่ะโอ้ไม่มีอะไรมากนักหรอกพวกเขาก็แค่คิดถึงชีวิตอันแสนสนุกสนานข้างนอกปาร์ตี้นี้น่ะโอ้ใช่ใช่ครับปาร์ตี้คืนนี้ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ว้าวดีมากเลยที่มีนิตยสารเล่มใหม่อีวานก็กำลังนั่งตัดคูปองส่วนลดอยู่ โอ้ว้าวว้าวว้าวเราจะได้ช้อปปิ้งกันอย่างเมามันแล้ว เขาชอบมหากรรมลดราคาและได้รับส่วนลดมากๆเลยล่ะเอานิตยสารเล่มโปรดของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ยฉันจะต้องตัดคูปองเล่มนั้นด้วยมีส่วนลดเยอะสุดยอดเลยแซนดราก็กำลังยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดบ้าน เจ้าของบ้านที่ดีจะต้องเก็บกวาดทุกอย่างแม้ไม่มีเครื่องมือราคาแพงให้ใช้ก็เหอะจริงไหมล่ะ โซฟามีแต่เศษกระดาษเต็มไปหมดเลย รับไม่ไหวจริงๆแล้วนี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ย แซนดราก็ได้กวาดคูปองทั้งหมดลงในถังขยะ โอ้แย่ชะมัดเลย ฉันทำงานได้ดีเยี่ยมเลยคนหาเลี้ยงครอบครัวกลับมาพร้อมกับนิตยสารอีกฉบับหนึ่งเอาเว้ยคูปองของฉันหายไปไหนหมดกันแล้วเนี่ยแล้วนี่คุณจะตะโกนโหวกเวกทำไมกันล่ะเนี่ยฮะอีวานใช้ความพยายามอย่างมากในการตัดคูปองแต่กลับไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยนะอุ๊ยขอโทษทีเด้อมันไม่ใช่เวลามาขอโทษนะเราจะต้องรีบไปที่ถังขยะแล้วล่ะอุ้ยเหม็นชะมัดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกประเด็นคือคูปองต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย อาหารเช้าเสร็จแล้วจ้าเชิญมาที่โต๊ะได้เลยค่ะ การมีเชฟส่วนตัวเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะว่าแต่เธอไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยบ้านก็ใหญ่เกินไปจนคุณตามกลิ่นอาหารไม่เจอเลยด้วยซ้ำ ห้องนี้ก็ไม่ใช่
Hmm.
ห้องนี้ก็เหมือนกัน คุณจะต้องใช้ จี พี เอส แล้วล่ะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเหมือนกันเจ้านายอยู่ที่ไหนกันนะเอ๊ะเอ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรทำความสะอาดรอบก็ได้แล้วก็เล่นเป็นแจ็คกับแคนดิสดีกว่าในขณะที่พวกเขากำลังเดินวุ่นวายทั่วคฤหาสน์
Hmm.
อืมกินให้อร่อยนะคุณก็เหมือนกันครับเกมนี้ชักจะน่าเบื่อแล้วล่ะสิแต่พวกเขาเกือบจะไปถึงแล้วล่ะฉันจะต้องนั่งรออีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ยในที่สุดพวกเขาก็หาห้องครัวเจอสักที คุณไม่รู้หรอกว่าการที่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่นี่มันยากเย็นแค่ไหนมีแต่ของอร่อยๆเท่านั้นแหละที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นขอบคุณนะครับเชฟ
Hmm.
แมกกาซีนแฟชั่นนี่แหละที่จะเป็นกุญแจไปสู่ความหรูหราของชีวิตว้าวว้าวสวยชะมัดเลยอะแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีเงินซื้อฉันคงไม่มีวันได้ใส่ของพวกนี้หรอกแต่ว่าฉันตัดภาพพวกนี้ออกมาได้นะค่อยๆตัดอย่างระมัดระวังแล้วก็เรียบร้อยพอฉันใส่แล้วดูดีมากเลยใช่ปะล่ะ แต่มันก็ดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่างเอาละว้าวว้าวแมกกาซีนเล่มนี้มีทุกอย่างเลยอะส่วนกรรไกรก็มีอยู่ในมือของเราแล้วหนึ่ง
Mhm.
สองแล้วสร้อยก็ขึ้นมาอยู่บนคอของฉันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใส่ของแพงนี่รู้สึกดีจริงๆเลยเนาะว่ามะซันดราเยี่ยมไปเลยครับไอเดียคุณเจ๋งมากเลยครับแล้วว่าแต่อาหารเย็นของพวกเราล่ะรีบไปที่ห้องครัวกันเลยดีกว่าเธอวางแผนเอาไว้ทั้งหมดแล้ว คุณพร้อมไหมคะแทนแทนโอ้ว้าวว้าวอีวานคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้มาเจอเจออะไรแบบนี้แต่ละจานมันก็ดูสวยอยู่หรอกแต่มันก็ถูกตัดออกมาจากแมกกาซีนเหมือนกันเออว้าวว้าวถ้าเรามีแค่นี้ก็ต้องแบบนี้สิเนาะอืมฮึรสชาติก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะเฮ้นี่ทำไมคุณถึงไม่กินอาหารจริงๆซะหน่อยล่ะเอาเอาแล้วทำไมถึงไม่บอกกันซะหน่อยเล่าเหรอ เป็นเรื่องที่ยากเย็นมากๆในการหาเวลาแต่งหน้านี่มันจะต้องเป็นลุคที่ perfect มากแน่ๆถ้าไม่มีใครบางคนมาขวางทางอะนะเงาอย่างนั้นเหรออ๋อบริการของฉันน่ะเองเขาไม่มีทางทิ้งลูกค้าเขาเลยแม้แต่นาทีเดียวโอ้ยที่นี่ก็ด้วยหรือ เขาตามติดเจ้านายไปทั่วทุกที่ เว้นแต่ในห้องนอนที่คุณจะได้อยู่ห่างจากการเฝ้าติดตาม ไม่ไม่ไม่เลยจ้ะเขาก็ยังคงติดตามคุณอยู่เสมอถ้าเกิดว่าไปช้อปปิ้งล่ะเขาก็จะคอยตามอยู่ข้างหลังคุณเสมอเฮ้นี่ช่วยเว้นระยะห่างหน่อยไม่ได้หรือแคนดิสชักจะโมโหแล้วสิ เออขอฉันเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่ได้เหรอ ไอ้นี่มันอะไรกันแล้วเนี่ยบริการตามติดคุณเหมือนเป็นเงาไปทั่วทุกที่ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่อย่างสงบหรอก โอ้ยฉันชักจะเบื่อเต็มทีแล้วเด้อ คนยากจนก็ต้องทำความสะอาดสะอ้านร่างกายเหมือนกันนะแค่ต้องประหยัดเท่านั้น ถ้าเปิดน้ำเบาๆก็จะดีกว่าเดิมเยอะเลย เฮ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ย สบู่หยดเดียวก็พอสำหรับสองคนแล้ว ก็คงเถียงอะไรไม่ได้เลยด้วยล้างหน้าใช้แค่นี้ก็พอแล้วละมั้ง
Mhm.
ยาสีฟันขนาดเท่าเม็ดถั่วยังมากเกินไปเลยอย่าบีบสิทั้งหัวมุดสิถึงจะพอดีเราไม่ได้ขี้เหนียวนะเราแค่พยายามใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะ <laughs> ส่วนการใช้กระดาษทิชชู่ด้วยก็เช่นกัน อีวานใช้ทุกๆอย่างอย่างประหยัดที่สุด ประหยัดสูงสุดเลยล่ะนี่สิถึงจะเรียกว่า perfect การนับเงินมันก็ดีอยู่หรอกแต่มันน่าเบื่อเกินไปนะสิเห็นไหมล่ะปัญหาอยู่ที่แจ็คมีรายได้มากเกินไป มือจะหลุดออกมาอยู่แล้วเนี่ยนิ้วก็พองไปหมดแคนดิสช่วยผมด้วยครับโอเคค่ะงั้นเรามาเปลี่ยนกันมะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะนับได้ไม่นานเหมือนกัน เงินของเรานั้นไม่มีวันหมดแน่ๆโอ้ยเจ็บมือชะมัดเลยมือสวยๆกับการนับเงินเป็นทางเลือกที่ชัดเจน จะว่าไปทำไมเราถึงไม่จ้างนักบัญชีมาล่ะ เราทำได้แค่หยอดกระปุกออมสินด้วยกันเท่านั้นอยากจะรู้จังเลยว่าเมื่อไหร่เราจะมีเงินพอซื้อโทรศัพท์กันนะงั้นก็หยอดเลยก็แล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวก่อนใส่แบงค์ไม่ได้อ่ะนั่นก็แปลว่าถึงเวลาทุบกระปุกแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงแล้วสิ
Mhm. Hmm.
อุ๊บเว้ยไม่น่าออกแรงเยอะเลยเรา ฉันว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะ เสื้อผ้าสำคัญกว่าโทรศัพท์เยอะเลย อีวานก็มีความใฝ่ฝันเหมือนกัน งั้นเรามาหยอดลงเลยดีกว่าไหม ว้าวว้าวกระปุกเต็มแล้วอ่ะ งั้นก็ถึงเวลา เขาจินตนาการถึงรายการทีวีช่องต่างๆในเครื่องใหม่ซะแล้ว แต่ชีวิตก็ต้องเดินตามทางของมัน เขาเป็นหวัดซะแล้วนี่ พวกเขาจะต้องใช้เงินเก็บทั้งหมดไปกับการซื้อยา ทำไมเราถึงโชคร้ายแบบนี้กันนะ คุณจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เงินมา ในขณะที่แคนดิสกำลังนั่งอ่านแมกกาซีนอย่างสบายอกสบายใจอยู่นั้น แล้วนั่นเสียงของคุณหรือเปล่า โทรศัพท์ดังในเวลาที่ไม่เหมาะสมเอาซะเลย แต่ว่ามันเครื่องไหนดังกันล่ะเนี่ย เครื่องนี้หรือ หรือว่าจะเป็นเครื่องนี้กันแน่ แล้วก็ต้องเอาของทั้งหมดออกมาจากกระเป๋าซะด้วย อ้อ ของผมเองครับ เหมือนว่าเราต้องมาคิดเรื่องการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใหม่ซะแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้จะต้องซ่อนโทรศัพท์ทุกๆเครื่องเลย โอ้ไม่นะไม่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อีกสาย แล้วเครื่องไหนอีกล่ะเนี่ย ฝันร้ายชัดๆ ฮัลโหล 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 อีวัน ซันดรามีข่าวสำคัญจะบอกแฟนของเธอ แต่เธอแทบจะไม่มีสัญญาณเลยนะสิ อุ้ย ไอ้เจ้าโทรศัพท์ซื่อบื้อ เดี๋ยวแกได้เห็นดีแน่ หรือว่าจะให้ง่ายกว่านั้น ก็ใช้วิธีของคุณปู่ซะเลย ฮัลโหล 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 อีวาน โทรศัพท์ถ้วยกระดาษน่ะมันไม่เคยตกยุค เฮ้ ใช่จ้าที่รัก มันเสียงดัง แต่รวดเร็วแล้วก็คุณภาพสูง แล้วก็ได้ผลทุกครั้งเลยล่ะ
อือฮึ
ว้าว สนุกจังเลย แบบนี้ใครยังต้องการโทรศัพท์เครื่องจริงอีกล่ะเนอะ
Wow.
ฮัลโหล วิธีใหม่ของพวกเราเป็นยังไงบ้างหรอ แล้วคุณชอบครอบครัวไหนมากที่สุดกันหรือ คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยเด้อ ดูสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายในช่องของพวกเรา กดติดตามช่องของพวกเราและกดไลค์ให้เราด้วยนะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าในช่องทุมทุมแชลกนะจ๊ะ